That I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Infinix Note แปด i สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาลอง test เกมหรือว่าลองเล่นเกม Free Fire ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เรามาดูกันว่าความลื่นไหลความ smooth จะเป็นยังไงบ้าง feeling ในการเล่นเนี่ยเขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับ Infinix Note แปด i ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถือได้ว่าเป็นราคาค่าตัวที่แบบสุดคุ้มมากๆเลยเนาะโอเคครับมาเรามาดูกันว่าเฮ้ยเล่นจริงจะเป็นยังไงนะครับผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปรหนึ่งร้อยเมกไม่ลด speed พร้อมแล้วก็ขออนุญาตลุยเลยแล้วกัน อาร์ โอ วี พับ จี ผม test ไว้แล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็มามาดูกันครับผม นี่ครับตัวการแสดงผลนะครับของเขาเนี่ย อันนี้เนี่ยผมหาวิธีปรับตั้งทุกวิถีทางจริงๆนะครับ ก็คือหาไม่เจอจริงๆไม่ว่าจะเป็นในตั้งค่าผมไล่ดูจนหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวเกมที่แบบเฮ้ยเปิดจอติ่งไว้เนี่ยผมก็เปิดไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่เต็มหน้าจอให้เนาะก็คือสุดจริงๆครับ หาไม่เจอจริงๆ ส่วนตัว อาร์ โอ วี กับ พับ จี เนี่ยเขาเต็มหน้าจอให้ปกติเลยนะครับ อันนั้นไม่ต้องกังวล โอเคครับ เข้าเกมเร็วในระดับหนึ่งแต่ว่าผมจะปิดเสียงไว้นะครับ เพื่อที่แบบว่าตัวเสียงของเขาเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์เนาะก็ตัวตั้งค่าของเขานะครับ กราฟิกเนี่ยผมเลือกเป็นขั้นสูงตัวนี้นะครับตัวกราฟิกของตัว Free Fire เนี่ยสามารถที่จะปรับสุดได้ทุกอย่าง เพราะว่า ซี พี ยู ของเขาเนี่ยเป็นตัวแรงนะครับ MediaTek Helio จี แปดสิบ ครับ Free Fire ปรับได้ทุกอย่างครับ ก็โอเค พร้อมแล้วมาลุยกันเลยอ่าทีมแล้วกันครับ หาคนแบกแล้วกันเราได้โปรดแบกผมด้วยสำหรับสเปคของเขานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วกันเนาะใครที่สนใจดูก็เปิดดูตรงใต้คลิปได้นะครับผม ตัวนี้สเปคคร่าวๆนะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ซี พี ยู ก็ MediaTek Helio จี แปดสิบ นะครับ Ram สี่ Rom หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ก็คือให้ความจุมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเมื่อเทียบกับราคาแล้วถือว่าสุดคุ้มจริงๆครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ กล้องหน้าเจาะรูอยู่ตรงนี้ ความละเอียด แปด ล้าน กล้องหลัง สี่ เลนส์นะครับ แต่ว่าจะได้ความละเอียดหลักมาที่ สี่สิบแปด ล้านเลยนะครับ แบตเตอรี่ครับผมก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์เป็น ยู เอส บี Type C ยังไม่พอครับ รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ เฮ้ย นี่มันสเปคมือถือราคาไม่เกิน สี่พัน นะครับ แต่ว่าให้มาแบบจัดจ้านแล้วก็แบบจัดเต็มมากครับ อันนี้ก็ต้องต้องชมจริงๆครับ ต้องชมจริงๆ ก็คือเขาใส่สเปคมาให้ครบจริงๆเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวแบรนด์ Infinix เนี่ยก็ทำตลาดในไทยมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วถ้าเป็นในเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยเราก็ต้องเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งเนาะก็คือไม่ได้มาแล้วหนีไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเขานะมีตลาดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็อ่าโอเค เป็นแบรนด์อีกหนึ่งเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ในเรื่องตัวราคาในเรื่องตัวฟีเจอร์สเปคเนี่ยที่ให้มาแบบคุ้มจริงๆครับ อันนี้เราก็ต้องพูดกันตามตรงเลยเนาะ โอเคโดดแล้วเร่งเสียงได้
เต็มเลยสัตว์ร้องด้วย
อ่าปิดไว้แล้วกันเราเพราะว่าถ้าเสียงคุยในเกมเนี่ยน่าจะไม่สุภาพสักเท่าไหร่ก็ขออนุญาตปิดไว้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นการดูวิวนะครับ อ่าเลิกติดตามขออนุญาตคุมร่มเองแล้วกันดูซิเราจะเหลือรอด ได้นานสักแค่ไหนเฮ้ยตัวกราฟิกสวยนะกราฟิกมาเร็วด้วยนะครับต้นมงต้นไม้เนี่ย พอโดดลงมาแล้วมันก็มาเลยนะครับ นะต้องรีบหาเก็บของครับผมเห็นคนลงฝั่งนู้นอย่างเยอะเลย มีขวดซันไลท์ด้วยเหรอ โอเคไปไปไปต่อไปต่อไปต่อเดี๋ยวตายโอ้ยได้ได้ครับจากที่ผมได้ ลองมาเนี่ยผมผมถือว่าโอเคนะเล่นเล่นได้เล่นได้เล่นได้ครับ ได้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 เพราะว่ามันกราฟิกเนี่ยสวยแล้วก็ตัวทัชเนี่ยมีความ ลื่นไหลมีความ smooth อยู่ครับ ถ้า Free Fire เนี่ยเออโอเคเพราะว่าตัวนี้ผมได้ลอง test ทั้งตัว อาร์ โอ วี กับ พับ จี แล้ว เขาก็ทำออกมามาได้ดีดีมากๆเลยนะครับถ้า Free Fire เนี่ยก็น่าจะไม่ต้องกังวลสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตัวเกม Free Fire เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กินสเปคเยอะนะครับแต่ว่าเล่นยากไหมเล่นยากมากเลยนะครับในเรื่องตัวเนื้อหาของการเล่นเกมเนี่ยยาก โอเคครับโอเคโอเคเล่นได้ครับเล่นได้ทำออกมาได้ดีจริงๆครับ แนะนำเลยครับใครที่ถ้าใครที่แบบ หางบประมาณไม่เกิน สี่พัน แล้วอยากเล่นเกม อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire แบบลื่นๆนะผมผมแนะนำเลยจริงๆครับ จะเก็บยังไงล่ะ ไม่ใช่ปืนเราอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอยู่ข้างหลังเหรอ อืมอืมมาสิมาสิมาสิ ตายไปหรือยังน่าจะตายไปแล้วล่ะ นี่คือ เราอยู่ในช่วงที่แบบสโมกเอ้ายังไม่ตายเหรออ้ายิงตูดไป จบปิ๊งไปหนึ่งครับผมแต่ว่าเป็นผลงานของคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขายิงน็อกไว้นะครับ เราเข้าใจครับเราเข้าใจเราไม่ว่ากัน มาวิ่งขึ้นบ้านใหม่ดีกว่าเรา โอ้เจอตกใจหมดเลย มาทำอะไรตรงนี้จ้า อ่าเจอหมวกกันน็อกครับขอละกันขอระเบิดขอหมวกกันน็อก โอ้ เสร็จไปหนึ่ง โอ้โห นี่คือ ไม่มีอะไรเลย โอเคครับ โอเค โดยรวมถือว่าเล่นเกม Free Fire สบายๆเลยครับ ความร้อน ความร้อนยังยังชิวๆอยู่นะ ถ้าถ้าเทียบกับการเล่นบนตัว พับ จี Mobile พับ จี Mobile อันนั้นมีความร้อนมาในระดับหนึ่ง แต่ว่าความร้อนมาก็ไม่ได้ทำให้เครื่องแหลกเนาะ แต่ว่าตัว Free Fire เนี่ยเหมือน อาร์ โอ วี ครับ ก็คือชิวๆเลย อาร์ โอ วี ก็เล่นได้แบบสบายๆเลยครับ ความร้อนก็ไม่ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ถามว่ามันเย็นเจี๊ยบเลยเหรอพี่ อันนี้ไม่ใช่เนาะ ก็ตามแบบฉบับที่ของการเล่นเกมอะครับ มันอาจจะไม่ได้แบบเย็นเหมือนเราใช้งานอย่างอื่นนะครับ เหมือนไถฟีด Facebook เงี้ย แต่ว่ามันก็มีอุ่นในในนิดนึงอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ร้อนจี๋อะไรประมาณนี้ครับ feeling ในการ touch ผมว่า touch touch ดีครับ ชมเลยชมเลย touch ดี feeling การ touch ดีครับ แล้วก็ตัวกราฟิกของเขาเนี่ยแสดงผลออกมาได้ได้สวยครับ แต่อย่างที่ผมพูดไปแหละครับ ก็คือไอ้ตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะหาวิธีเปิดให้มันเต็มหน้าจอได้จริงๆนะครับ ผมว่ามันคงมีแหละ แต่ผมหาไม่เจอเอง เฮ้ย แต่ผมก็หาดีแล้วนะ และก็หามาในหลายๆรุ่นด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้แบบเออมาเพิ่งได้จะมา test รุ่นเดียวเงี้ย เพราะว่าผมก็ได้ลอง test มาในหลายๆรุ่นแล้วสำหรับตัว Infinix ก็หาไม่เจอจริงๆครับ หลายๆคนก็คอมเมนต์มาบอกนะ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ คนที่คอมเมนต์มาบอก แต่ว่าผมลองทำแล้ว <laughs> ไม่ได้ครับ ไม่ได้เหมือนเดิมครับผม ขอบคุณมากจริงๆครับ อ่า เพื่อนเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย มัวแต่โม้อ้าวเสียงหวอ เสียงอันนี้เนี่ยแบบน่าโคตรโหยหวนเลย อ่า ประมาณนี้นะครับผม นี่ เอาเอายิงมาจากไสวะ เฮ้ย มัวน้อย มัวน้อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ยิงมาจากไหน ยิงมาจากไหน โอ้โห มันมาแล้ว โอ้โห มัน อ่า <laughs> โอเค จบก็จบ ก็โอเคครับผม Infinix Note แปด ไอ เล่นเกม Free Fire เป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าสบายๆครับ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องห่วงเลย กราฟิกสวย ทัชดี ความร้อนคุมได้ดี แล้วก็ feeling ในการเล่นเนี่ยทำออกมาได้ดีครับผม ก็อย่างที่ผมพูดไปครับ ข้อพิจารณาก็คือตรงนี้เนี่ยผมหาวิธีเปิดเต็มหน้าจอไม่ได้จริงๆครับ ก็เนี่ยครับ ก็ติดอยู่ที่ตรงเดียวนี้แหละเนาะ อย่างอื่นทำออกมาได้ดีหมดครับโอเคครับผม คลิปนี้ก็ตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจ หรือว่าหามือถือเอามาไว้เล่นเกมในงบไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ แนะนำเลยนะครับ Infinix Note แปด ไอ ทำออกมาได้ได้ดีมากๆครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ